ว่ะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ร่างกายจะไหวเหรอ เก่งตอบกลับด้วยสีหน้าที่เหงื่อชุ่ม ผมก็แค่ไม่อยากกลับไปด้วยมือเปล่าแค่นั้นนะพี่ ในเมื่อออกมาแล้วก็ต้องสู้ให้มันเต็มที่ แล้วแม่ค้าก็หันมาพูดกับเก่ง เอาข้าวสวยกับไข่ดาวเหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ครับ พอดีว่าผมเหลือเงินแค่ 25 บาท แล้วเพื่อนก็หันมาถามเก่ง เฮ้ยเก่งไปหิ้วน้ำแข็งต่อไหม เห็นเขาว่าให้เงินเพิ่มด้วยนะ ไปดิ เดี๋ยวกินข้าวก่อนจะไปเดี๋ยวนี้แหละ แล้วแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดก็โทรมาหา เก่งลูกกินข้าวหรือยัง เก่งก็ได้แต่ยิ้มจางๆ และมองในถ้วยมาม่าเพิ่งกินครับแม่ แต่ก็อิ่มพอดีเลย ผมกินหมูทอดอร่อยมากเลยนะครับ เก่งแม่ฝันเห็นพ่อของเราอีกแล้วนะ ส่วนลูกก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย เก่งกินมาม่าไปแล้วก็พูดกับแม่ไป ครับแม่ผมจะดูแลตัวเอง และผมก็สบายดีครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง บางทีมื้ออาหารก็สะท้อนว่าใครมีเวลาใช้ชีวิต และใครใช้ชีวิตเพื่อให้มีเวลาต่อไป แล้วต่อมาเก่งก็ยังคงกินมาม่าเหมือนเดิม พอเพื่อนมาเห็นก็รีบเข้ามาทักเฮ้ยเก่งทำไมวันนี้ไม่มากินข้าวด้วยกันวะ เก่งยิ้มบางๆ แล้วหันไปพูดกับเพื่อน เฮ้ยไว้วันหลังละกัน วันนี้ฉันรีบว่ะต้องไปทำงานต่อ โอ้ยอีกแล้วเหรอวะ ชีวิตแกนี่มีแต่งานกับงานตลอดเลยว่ะ แล้วเก่งก็ยักไหล่พูดกับเพื่อน ก็เรียนฟรีมันไม่มีในโลกนี่หว่า ฉันก็ต้องดิ้นรนแบบนี้แหละ เออ แกนี่มันสู้สุดๆเลยเว้ย งั้นก็ตามใจแกละกัน แล้วเก่งก็หันไปมองถ้วยมาม่าของตัวเอง หิวหิวแบบนี้มาม่ามันก็อร่อยที่สุดละ แล้วเพื่อนก็ตบไหล่เบาๆพูดกับเก่ง เออ สู้ๆนะเว้ยเพื่อน กูเอาใจช่วย เออ ขอบใจมากนะเว้ย ไปกินข้าวเหอะ ในเมืองหลวงแบบนี้บางคนชนะด้วยรถหรู และบางคนก็แพ้ด้วยความจริงใจ แล้วต่อมาเก่งก็ยืนถือดอกไม้รอแฟนสาว เราเป็นแฟนกัน2 ปีแล้วนะอันนี้เก่งซื้อมาให้ พอแฟนสาวเห็นดอกไม้ก็ถอนหายใจ บอกตรงๆนะเก่ง 2 ปีที่ผ่านมาฉันรู้สึกเหนื่อยอะพอเก่งเห็นรถหรูมาจอดก็รีบถาม เขาขับรถมารับเธอทุกวันแบบนี้เลยเหรอ แล้วเธอไปกับเขาแบบนั้น ส่วนเราล่ะคืออะไร ก็แล้วแต่คิดละกันนะเก่ง เพราะว่าเขาทำให้ฉันไม่ต้องลำบากเหมือนที่อยู่กับเก่งไง พอเก่งได้ยินแบบนั้นน้ำตาคลอ แล้วเก่งล่ะ เก่งพยายามยังไม่พออีกเหรอ แล้วแฟนสาวก็ส่ายหน้าพูดกลับ เก่งฟังนะ ความรักอย่างเดียวมันไม่พอหรอก มันก็ต้องมีเงินด้วย ถึงจะมีความสุข แล้วคำสัญญาที่เคยให้ไว้กันล่ะ เธอลืมไปแล้วเหรอคำสัญญาลมๆแรงๆแบบนั้นน่ะมันไม่มีประโยชน์หรอก พอพูดจบแฟนสาวก็เดินขึ้นรถหรูทันที ส่วนเก่งก็ได้แต่มองแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรต่อได้ อยู่ในเมืองกรุง